ไม่โชคดีขนาดนี้ที่ว่าได้มาเล่นอาชีพเพราะว่าคือตอนนั้นเกิดมันเจ็บหรือเปล่าตอนที่เป็นนักเตะฝึกหัดของนาโปลี แต่ว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เขาเป็นนักเตะฝึกหัด ของที่นู่นเนี่ย ทุกอย่าง train หนักกว่านี้มีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้
He's very young.
อายุยังน้อยมากเลย
City, how old?
17
17.
17
How old?
อายุเท่าไหร่ ทุกคนทุกคนอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุเท่าไหร่ 20. Very young. Many players very young.
อย่าถามเลย
คือทุกคนอายุยังน้อย
25.
When I was young,
25 hour.
my mama get angry every day with me because I not study, I go to play football.
5 year ago.
อ๋อตอนที่เขาอายุเท่านี้ แม่เขาโมโหเขาว่าทำไมไม่ไปเรียนหนังสือทำไมไปเล่นฟุตบอล
Yeah. I love football. I love the pitch.
เพราะเขารัก
I don't love house.
บอล รักสนาม ไม่
I don't love lady. I don't love to drink. I love only football.
เพราะคือเหมือนกับทุ่มเทให้กับฟุตบอลอ่ะไม่ได้สนใจผู้หญิงสนใจเที่ยวเตะสนใจกิน ดื่มอะไร
My dream was to play Napoli.
คือความฝันเนี่ยจะไปเล่นกับนาโปลี
Not to fuck a lady, not to drink a beer.
ไม่ได้ไปเที่ยวเตะในกินเหล้า
And my dream was to win.
แล้วก็ มีความฝันที่จะชนะ
Like in Napoli play Maradona.
เหมือนกับ มาราโดน่า
My dream was to play with Maradona.
ประมาณนั้น
It was only dream because I never played with Maradona, sure. But still now I love football. You know?
ถึงที่ผ่านมาไม่ได้ไปเป็นนักฟุตบอลแต่ทุกวันนี้ก็ยังรักฟุตบอลอยู่
It's important not where you arrive. It's important that you love what you do now. Okay? After, maybe you not go to play with CPL or you go in Italy because Andre like Italy. Important that you play 100% now.
คือมันเหมือนกับว่า คือต่อไปเนี่ยอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเราไปเล่นระดับไหนแต่ว่าขอให้เรารู้ ให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยคือการเล่นฟุตบอลเนี่ยคือสิ่งที่เรารักแล้วก็ ทุ่มเทให้กับมัน
I always listen the coach, always, because they work for us to improve us, how we play. You know, even if the coach speaks strong, this means that coach care for you. If coach not speak, mean that nobody care for you.
คือแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาได้ยินจากเขาบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องเวลาเขาสอน นักเตะอะไรเงี้ยแล้วแบบบางคนพวกเราบางทีอาจจะไม่เข้าใจเขาจะบอกว่า ยิ่งโค้ช พูดกับเราเยอะๆพูดกับเรามาเข้มงวดกับเราอ่ะ แสดงว่าโค้ชเขาอ่ะสนใจเราต้องการ มาพัฒนาพวกเรา แต่ถ้าโค้ชเขาไม่สนใจเราไม่อะไรเราอ่ะนั่นน่ะคือสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
Many of you come from Bangkok, from other province. You are alone. This is your family. It's a family. Everybody of us is family.
คือทุกคนมาจากที่ต่างๆมาจากที่ต่างกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันรวมกันเหมือนกับครอบครัวเดียวกันทุกคนคือครอบครัวหมด
If someone have problem in the family, it's nice when speak. Everybody have to share the problem, not get inside.
ครับแล้วก็เวลาอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยถ้าใครมีปัญหาอะไรเงี้ย ต้องแชร์กันต้องบอกกันเพราะนี่คือครอบครัว
Okay.
อย่าเก็บไว้ข้างใน
Now I close because they're tired. But only one thing. I'm sure that nobody trust in us. Nobody. I trust. The coach trust. He trust. Heck trust. Bob trust. The coach trust. We can, sure. We can win. Even if nobody can trust me.
คือตอนนี้เหมือนกับทุกคนอ่ะอาจจะไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมาสร้างทีมใหม่แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าในทีมงานทุกคนเนี่ยโค้ชอย่างริโอเองพวกผมพวกบ๊อบ โค้ชเนี่ย คือเขาผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรมาหลายๆอย่าง เขาเชื่อว่าด้วยทีมเนี่ย สามารถ ชนะได้ คือ ชนะเลิศในลีกคือในดิวิชั่น2อ่ะมันไม่ใช่อะไรที่ยากสำหรับทีมเนี่ย
I know many of them knew they feel tired because train very strong. Better, they have to feel tired. When not feel tired mean no training. When feel very tired and go to sleep, oh, you enjoy, mean that you work very good. So until now we work very good because I see that today they cannot play because they tired, many of them.
เหมือนกับเขามองว่าทุกคนเหนื่อยอะไรเงี้ย แล้ว วันนี้บางทีซ้อมไม่ได้ดังใจอะไรเงี้ยแต่เขาจะบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วใน โลกของฟุตบอลอะไรเงี้ยคือเหนื่อยร่างกายเหนื่อยกลับไปนอนหลับสนิทอะไรเงี้ยเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องที่กำลังดำเนินอยู่
But I'm sure that when we go to play in Division 2, many clubs tired, we never tired.
ครับแล้วก็ พอเราฝึกซ้อมอย่างนี้จนชินแล้วเนี่ยร่างกายมันอยู่ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็เราสามารถยืนระยะไปได้
ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง แข้งใส่สตัด ใจใส่สตัดซัดมันให้เต็มพลัง สับขาหลอกโยกหลบกองหลังให้หูมังว่าตรังFC ตรัง FC ตรัง FC มีแต่คำว่าสู้ ตรัง FC ตรัง FC ชื่อนี้นักล่าประตู